ในค่ำคืนที่ผู้คนนับล้านจุดประทีปลอยกระทง เพื่อเป็นพุทธบูชา กลับมีเปลวไฟอีกดวงหนึ่งที่ลุกโชนขึ้นอย่างน่าสยดสยอง เปลวไฟที่ไม่ได้มาจากเทียน แต่มาจากร่างกายของแม่ชีวัย 84 ปี ที่ตัดสินใจอุทิศชีวิตตัวเองเป็นเครื่องสักการะครั้งสุดท้าย ขอถวายประทีปเป็นพุทธบูชาครั้งสุดท้าย นี่คือคำสั่งเสียที่ถูกเขียนทิ้งไว้ก่อนที่ร่างกายของแม่ชีท่านหนึ่ง จะกลายเป็นประทีปดวงสุดท้ายจริง ๆ ด้วยการกระทำที่เรียกว่า การเผาตนเอง เหตุการณ์ในคืนวันลอยกระทงที่จังหวัดเชียงราย ไม่ใช่แค่สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วสังคมนะครับ แต่มันจุดคำถามใหญ่ที่ท้าทายศรัทธาและความเชื่อของผู้คน ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาเราเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ เอาละครับ เราจะมาเริ่มเจาะลึกไปพร้อม ๆ กันว่า เปลวไฟปริศนาที่ลุกท่วมร่างแม่ชีในคืนนั้น มันคือการบูชาขั้นสูงสุดที่เปี่ยมด้วยศรัทธา หรือมันแค่โศกนาฏกรรมที่เกิดจากความหลงผิดกันแน่ ทันทีที่ข่าวนี้แพร่ออกไป สังคมเราแตกเป็นสองเสียงเลยครับ ฝ่ายหนึ่งก็บอกว่า โอ้โห นี่คือพลังศรัทธาที่เด็ดเดี่ยว เป็นการสละอันสูงสุดที่คนทั่วไปทำไม่ได้ แต่อีกฝ่ายหนึ่งกลับมองว่านี่คือโศกนาฏกรรมที่น่าสลดใจอย่างยิ่ง เป็นผลจากการตีความคำสอนที่ผิดเพี้ยน และเพื่อที่จะหาคำตอบให้ได้ เราต้องนำการกระทำนี้มาขึ้นเขียงชันสูตรกับหลักการพื้นฐานที่สุดของพระพุทธศาสนา เพื่อจะดูว่ามันสอดคล้องหรือมันขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิง หลักฐานชิ้นแรกสุดที่เราจะใช้ในการสืบสวนครั้งนี้ก็คือทางสายกลางครับ นี่คือหัวใจของคำสอน เป็นหลักการที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบ และใช้เป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดเลย และนี่คือจุดที่ขัดแย้งกันแบบสุดขั้วเลยครับ การเผาตัวเองเนี่ยมันคือการทรมานตนในระดับที่รุนแรงที่สุดที่ในภาษาธรรมะเรียกว่าอัตตกิลมถานุโยคซึ่งก็คือหนึ่งในสองทางสุดโต่งที่พระพุทธองค์ตรัสอย่างชัดเจนเลยนะครับว่าเป็นทุกข์ไม่ใช่หนทางของผู้รู้ และไม่ประกอบด้วยประโยชน์ พูดง่าย ๆ ก็คือ มันขัดกับแก่นคำสอนข้อแรกสุดแบบคนละเรื่องเลยครับ เอาล่ะ ในเมื่อการสละร่างกายมันสวนทางกับหลักการขนาดนี้ แล้วอะไรล่ะ คือการบูชาที่ยอดเยี่ยมที่สุดในมุมมองของพระพุทธศาสนา เรามาเปิดพระไตรปิฎกหาคำตอบกันต่อเลยครับ ในทางพุทธศาสนาเนี่ยการบูชามีอยู่ 2 แบบหลักๆนะครับ การกระทำของแม่ชีจะจัดอยู่ในหมวดอามิสบูชา คือการใช้สิ่งของภายนอก ซึ่งในเคสนี้ก็คือร่างกายของท่านเอง แต่มันยังมีการบูชาอีกประเภทหนึ่งที่พระพุทธองค์ทรงยกย่องว่าสำคัญกว่านั้นมาก และนี่คือหลักฐานชิ้นเอกที่มัดตัวเลยครับ เป็นพุทธพจน์ที่ตรัสไว้ก่อนจะปรินิพพานเลย ว่าการบูชาสูงสุดที่พระองค์ทรงสรรเสริญ ไม่ใช่การเอาวัตถุ หรือแม้แต่ชีวิตมาถวาย แต่คือปฏิบัติบูชาครับ คือการดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับคำสอนต่างหาก ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ในทางพุทธศาสนาเนี่ยการได้เกิดเป็นมนุษย์ ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆ เป็นโอกาสทองเลยที่จะได้สร้างบารมีปฏิบัติธรรมเพื่อความพ้นทุกข์ การทำลายชีวิตตัวเองทิ้งไปก็เลยเปรียบเหมือนการโยนภาชนะทองคำสำหรับตักน้ำอมฤตทิ้งไปอย่างน่าเสียดายที่สุด ทีนี้มาถึงประเด็นที่อาจจะน่ากลัวที่สุด นั่นคือเรื่องของจิตสุดท้ายก่อนตายครับ หลักพุทธศาสนาเชื่อว่าสภาวะจิตในวาระสุดท้ายเนี่ยสำคัญอย่างยิ่งยวดเลย ลองนึกภาพตามนะครับ ความเจ็บปวดจากการถูกไฟเผาทั้งเป็น มันย่อมทำให้จิตใจทุรนทุรายขุ่นมัว ซึ่งก็คืออกุศลจิต และจิตที่เป็นอกุศลในวาระสุดท้ายนี่เองครับ คือพลังที่จะฉุดนำไปสู่ทุคติภูมิ ซึ่งเป็นผลลัพธ์ที่ตรงกันข้ามกับเป้าหมายที่ตั้งใจไว้โดยสิ้นเชิงเลย เมื่อเราชันสูตรหลักฐานทางธรรมจนชัดเจนแล้ว ก็ถึงเวลาเปลี่ยนมุมมองครับ เราจะมาสืบสวนในเชิงจิตวิทยา เพื่อถอดรหัสปัจจัยที่มันซับซ้อนของมนุษย์ ที่อาจจะนำไปสู่การตัดสินใจที่น่าสะเทือนใจขนาดนี้ได้ พอเรามองในมุมจิตวิทยา มันเหมือนกับการเอาส่วนผสมที่อันตรายหลาย ๆ อย่างมาปั่นรวมกันเลยครับ อย่างแรกเลยคือภาวะสุดโต่งทางศาสนา มีข้อมูลด้วยนะครับว่าท่านเคยพยายามจะตัดนิ้วเพื่อเป็นพุทธบูชามาแล้ว ตามมาด้วยสภาวะจิตใจของผู้สูงวัย ที่อาจจะกำลังแสวงหาความหมายครั้งสุดท้ายให้กับชีวิต หรือแม้แต่ภาวะซึมเศร้าที่อาจจะถูกซ่อนไว้ภายใต้ความศรัทธา และที่สำคัญที่สุดเลยที่เราเห็นจากข้อมูล คือการขาดกัลยาณมิตรครับ ไม่มีเพื่อนผู้มีปัญญาที่จะคอยช่วยดึงรั้งความเห็นที่เริ่มสุดโต่งให้กลับมาสู่ทางสายกลางได้ทันท่วงที เมื่อการสืบสวนของเราเดินทางมาถึงจุดสิ้นสุด ก็ถือเวลาของบทสรุป และบทเรียนสำคัญที่เราต้องเรียนรู้จากโศกนาฏกรรมในครั้งนี้ครับ คำตัดสินจากการเจาะลึกของเราจึงค่อนข้างชัดเจนครับ การกระทำนี้เกิดจากศรัทธาที่มีพลังมหาศาลจริง ๆ แต่มันเปรียบเหมือนม้าพยศที่ปราศจากสารถี นั่นก็คือปัญญาที่จะมากำกับ หรือที่ในทางธรรมเรียกว่า มูลหะศรัทธา ซึ่งเป็นการเบี่ยงเบนที่อันตรายอย่างยิ่งจากหนทางของพระพุทธเจ้า และนี่คือเสียงสะท้อนที่สำคัญที่สุดจากโศกนาฏกรรมครั้งนี้ครับ มันกำลังเรียกให้สังคมชาวพุทธ ต้องกลับมาเน้นย้ำแก่นคำสอนที่ถูกต้องอีกครั้ง สร้างชุมชนกัลยาณมิตรที่เข้มแข็งพอที่จะโอบอุ้มและชี้แนะกันได้ และที่สำคัญไม่แพ้กัน คือต้องไม่มองข้ามปัญหาสุขภาพจิต ที่อาจซ่อนอยู่ภายใต้หน้ากากของความศรัทธา เปลวไฟที่เผาร่างกายได้มอดดับไปแล้ว แต่เปลวไฟแห่งคำถามนี้กำลังลุกโชนขึ้น เพื่อให้เราทุกคนได้กลับมาทบทวนและไตร่ตรองถึงธรรมชาติของความเชื่อ และความสำคัญอย่างยิ่งของปัญญาที่จะต้องมาคู่กันเสมอ
ค่ำคืนวันลอยกระทงที่เชียงรายนะคะ กลายเป็นข่าวใหญ่ที่สะเทือนใจมากๆเลยค่ะ เมื่อมีรายงานว่าแม่ชีวัย 84 ปีท่านหนึ่ง จุดไฟเผาตนเองกลางสำนักสงฆ์แล้วก็มีจดหมายทิ้งไว้ด้วยนะคะ ยืนยันชัดเจนว่าเจตนาคือถวายชีวิตเป็นพุทธบูชาครั้งสุดท้าย โอ้โห เหตุการณ์นี้สร้างความตกตะลึงไปทั่วเลยโดยเฉพาะในหมู่ชาวพุทธเรานะคะ มันเกิดคำถามใหญ่ขึ้นมาทันทีเลยค่ะว่า การกระทำที่อ้างศรัทธาถึงขั้นสูงสุดแบบนี้เนี่ยมันสอดคล้องกับสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนจริงหรือเปล่า วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่ซับซ้อนมากๆเรื่องนี้กันค่ะ จากบทวิเคราะห์หลาย ๆ ชิ้นที่เราได้รวบรวมมานะคะ มีทั้งมุมมองทางพุทธธรรมที่อาจจะท้าทายความเชื่อเดิมๆของหลายคน แล้วก็มีปัจจัยทางจิตวิทยาที่อาจจะอยู่เบื้องหลัง รวมไปถึงข้อสังเกตจากผู้เชี่ยวชาญที่จะช่วยให้เราพอจะเห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้นได้ค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ไม่ใช่การไปตัดสินว่าใครถูกใครผิดนะคะ แต่คือการพยายามทำความเข้าใจปรากฏการณ์ที่น่าสลดใจนี้ให้ถึงแก่นกันจริง ๆ อะไรคือเบื้องหลังการตัดสินใจครั้งนี้กันแน่ แล้วการอุทิศตนด้วยวิธีนี้เนี่ยสรุปแล้วมันขัดแย้งหรือว่าส่งเสริมหลักพุทธศาสนากันแน่คะ ลองมาแกะรอยปมนี้ไปด้วยกันค่ะคำถามแรกเลยนะคะ ที่คิดว่าหลายคนคงอยากรู้เหมือนกัน คือการกระทำที่ดูเหมือนเปี่ยมด้วยศรัทธามากๆ ยอมสละได้แม้กระทั่งชีวิตเนี่ยทำไมผู้รู้หลายท่านถึงมองว่ามันสวนทางกับคำสอนของพระพุทธเจ้าไปเลยล่ะคะ จุดนี้น่าสนใจมากค่ะ
ครับนี่เป็นประเด็นสำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ และเป็นความเข้าใจผิดที่น่าเสียใจจริง ๆ คือถึงแม้ว่าเจตนาที่แสดงออกมาจะดูเหมือนมุ่งมั่นเพื่อการบูชานะครับ แต่พอนำมาเทียบกับหลักธรรมคำสอนจริง ๆ แล้วเนี่ยการกระทำแบบนี้มันขัดแย้งกับแก่นของพุทธศาสนาอย่างชัดเจนเลยครับ ในหลาย ๆ มิติเลย จุดที่ชัดเจนที่สุดเลยนะครับ คือมันขัดกับหลักมัชฌิมาปฏิปทา
ทำสายกลางใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ทางสายกลางนี่แหละครับ เป็นหลักการสำคัญมาก ๆ ที่พระพุทธเจ้าทรงเน้นย้ำมาตั้งแต่แรกเลย พระองค์ทรงปฏิเสธแนวทางที่สุดโต่งสองด้าน คือการปล่อยตัวตามสบายหมกมุ่นในกามสุข กับอีกด้านคือการทรมานตนเองให้ลำบาก ซึ่งการเผาตัวเองเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นการทรมานตนที่รุนแรงที่สุดรูปแบบหนึ่งเลยนะครับ
หมายความว่าไม่ใช่แค่พระองค์ไม่แนะนำแต่ทรงชี้ชัดเลยว่ามันผิดทางแล้วก็ไม่ได้นำไปสู่การหลุดพ้นด้วย
ถูกต้องครับ ชัดเจนมาก ตั้งแต่ในปฐมเทศนาเลย ธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนะครับ พระองค์ตรัสเลยว่าการทรมานตนแบบนี้มันเป็นทุกข์มันไม่ใช่ทางของผู้รู้ หรืออริยบุคคล แล้วก็ไม่ได้นำไปสู่ประโยชน์ หรือการดับทุกข์อะไรเลย ตรงกันข้ามเลยนะครับ มันกลับสร้างความเจ็บปวด ทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัส แล้วที่สำคัญคือ มันเกิดจากความเห็นที่ผิด หรือมิจฉาทิฏฐิ คือความเข้าใจธรรมะที่คลาดเคลื่อนไปมาก
ค่ะ แล้วประเด็นเรื่องการบูชาล่ะคะ การสละชีวิตแบบนี้จะไม่ถือว่าเป็นการบูชาสูงสุดหรือคะ
ในมุมของพุทธศาสนาแล้วไม่ใช่เลยครับ พระพุทธเจ้าท่านทรงยกย่องปฏิบัติบูชา ว่าเป็นการบูชาที่ประเสริฐที่สุด
ปฏิบัติบูชา
ครับ คือการนำคำสอนมาปฏิบัติจริง ๆ ในชีวิตประจำวัน การรักษาศีล การฝึกสมาธิ การเจริญปัญญาให้เท่าทันกิเลส หรือการดำเนินชีวิตตามอริยมรรคมีองค์ 8 สิ่งเหล่านี้ต่างหากครับ คือการบูชาที่แท้จริงที่พระองค์ทรงสรรเสริญ
แสดงว่าการบูชาด้วยวัตถุ หรือแม้แต่ร่างกายตัวเองที่เรียกว่าอามิสบูชานี่เทียบไม่ได้เลยกับการลงมือปฏิบัติตามคำสอนจริง ๆ
เทียบกันไม่ได้เลยครับ แม้การสละชีวิตที่ดูเหมือนจะยิ่งใหญ่มากๆเนี่ยก็ยังถูกจัดอยู่ในประเภทอามิสบูชา คือการบูชาด้วยสิ่งของภายนอก ซึ่งพระพุทธองค์ก็ตรัสไว้ชัดเจนนะครับ ในมหาปรินิพพานสูตร ตอนที่คุยกับพระอานนท์ว่า การประพฤติธรรม การปฏิบัติให้ถูกต้องตามธรรมวินัยเนี่ยแหละ คือการบูชาตถาคตอย่างสูงสุด ไม่ใช่ดอกไม้ของหอมหรือว่าร่างกายนี้เลย แล้วก็มีอีกประเด็นที่สำคัญมากๆนะครับ คือพุทธศาสนาเนี่ยให้คุณค่ากับชีวิตมนุษย์อย่างยิ่งเลยครับ
อ๋อค่ะ
มีพุทธพจน์ที่ว่ากิจโฉมนุสปฏิลาโภ คือการได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยมันยากแสนยาก เพราะว่าภพภูมิมนุษย์เราเนี่ยมันมีความพิเศษ คือมีทั้งสุขทั้งทุกข์พอเหมาะ มีสติปัญญาพอที่จะเข้าใจธรรมะ แล้วก็สามารถปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นได้ดีที่สุดนะครับ
การทำลายชีวิตตัวเองหรืออัตวินิบาตกรรมก็เลยเหมือนกับโยนโอกาสทองที่หาได้ยากมากๆนั้นทิ้งไป
ใช่เลยครับมันจึงเป็นอกุศลกรรม หรือกรรมชั่วที่หนักมากนะครับ เพราะมันปิดกั้นโอกาสในการพัฒนาปัญญา พัฒนาจิตวิญญาณของตัวเองไปเลย แล้วมันก็ยังขัดกับศีลข้อที่ 1 โดยตรงเลย คือปาณาติปาตา เวรมณี การเว้นจากการฆ่า ซึ่งไม่ได้หมายถึงแค่ไม่ฆ่าคนอื่น สัตว์อื่นนะครับ แต่รวมถึงการไม่เบียดเบียนทำร้ายชีวิตตนเองด้วย
อืม
เพราะเราก็ควรจะมีเมตตาต่อตัวเองเหมือนกัน บางทีอาจจะมีคนไปอ้างอิงเรื่องในชาดกนะครับ ที่พระโพธิสัตว์สละชีวิตเพื่อบำเพ็ญบารมีอะไรแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ เคยได้ยินเหมือนกันค่ะ
ครับ แต่ต้องเข้าใจบริบทแล้วก็ระดับของปัญญาที่ต่างกันลิบลับเลยนะครับ การสละของพระโพธิสัตว์ในระดับนั้นเนี่ยท่านทำด้วยมหากรุณาแล้วก็ปัญญาสูงสุดจริง ๆ เพื่อเป้าหมายคือพุทธภูมิ แต่สำหรับปุถุชนคนทั่วไปอย่างเราๆเนี่ยการกระทำเลียนแบบในลักษณะนี้ ส่วนใหญ่มันมักจะเกิดจากโมหะ คือความหลง ความไม่เข้าใจ มากกว่าที่จะเป็นปัญญา การสละที่แท้จริงในทางพุทธศาสนา คือการสละกิเลส สละความยึดมั่นถือมั่นในตัวกูของกู ไม่ใช่การไปทำลายร่างกายนะครับ
ฟังดูแล้วชัดเจนมาก ๆ เลยนะคะว่าโศกนาฏกรรมครั้งนี้มันเกิดจากความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนไปมากจริง ๆ การกระทำที่ภายนอกดูเหมือนเป็นการอุทิศตนขั้นสูงสุด แต่เนื้อแท้กลับกลายเป็นการสวนทางกับหลักธรรมพื้นฐานที่สุดของพุทธศาสนาเลย น่าเศร้าใจจริง ๆ ค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้เราลองเปลี่ยนมุมมองกันบ้างนะคะ ลองมามองในมิติทางจิตวิทยาดูบ้าง อะไรคือแรงผลักดันเบื้องลึกที่อาจจะทำให้คนคนหนึ่ง สตรีสูงวัย อายุตั้ง 84 ปีแล้วนะคะ เลือกหนทางที่มันเจ็บปวดแล้วก็รุนแรงขนาดนี้ได้ ยิ่งมีข้อมูลด้วยว่าก่อนหน้านี้ท่านก็เคยพยายามจะตัดนิ้วเพื่อถวายเป็นพุทธบูชามาแล้วด้วย เรื่องนี้มันยิ่งดูซับซ้อนนะคะ เหมือนมีปมอะไรซ่อนอยู่มากกว่าแค่ความศรัทธาแบบธรรมดา
ครับมุมมองทางจิตวิทยาก็น่าสนใจมากครับ แล้วก็ช่วยให้เราเห็นภาพที่มันซับซ้อนขึ้นจริง ๆ มีหลายปัจจัยเลยครับที่อาจจะเข้ามาเกี่ยวพันกันได้ ปัจจัยแรกที่น่าจะต้องพิจารณาก็คือเรื่องความเชื่อที่มันฝังลึกมากๆ แล้วก็อาจจะกลายมาเป็นความสุดโต่งทางศาสนาได้ คือพอศรัทธามันแรงกล้ามากๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าขาดครูอาจารย์ หรือกัลยาณมิตรที่ดี มีปัญญาคอยชี้แนะแนวทางที่ถูกต้องเนี่ย มันก็อาจจะนำไปสู่การตีความคำสอนแบบสุดขั้วได้
เหมือนกับว่ายิ่งเชื่อมากยิ่งมีโอกาสหลงทางได้ ถ้าไม่มีคนคอยชี้แนะ
ครับ มีความเป็นไปได้ครับ แล้วการที่ท่านเคยพยายามตัดนิ้วมาก่อน อันนี้อาจจะเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงแนวคิดที่เริ่มจะไปในทางสุดโต่งแล้วนะครับ คือมองว่าการกระทำที่รุนแรงแรงเนี่ย คือการแสดงศรัทธาสูงสุด หรือบางทีอาจจะเป็นภาวะที่เรียกว่า religious scrupulosity คือการหมกมุ่นอยู่กับเรื่องความถูกผิดทางศาสนามากจนเกินพอดีนะครับ
นอกจากเรื่องความเชื่อแล้ว ปัจจัยเรื่องวัย หรือสภาพร่างกายจิตใจมีส่วนด้วยไหมคะ
มีส่วนอย่างมากที่ครับ โดยเฉพาะเรื่องจิตวิทยาผู้สูงวัย และก็ภาวะซึมเศร้าที่อาจจะซ่อนเร้นอยู่ คือในวัย 84 ปีเนี่ย การต้องเผชิญกับความเสื่อมถอยของร่างกาย ความเจ็บป่วยเรื้อรัง หรือความรู้สึกว่าชีวิตมันใกล้จะดับลงแล้วเนี่ยนะครับ มันอาจจะไปกระตุ้นให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าการแสวงหาความหมายครั้งสุดท้ายของชีวิต คืออาจจะเป็นความพยายามที่จะทำให้การตายของตัวเอง มันมีความหมายที่ยิ่งใหญ่ หรือดูศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมา การกระทำนี้อาจจะเป็นความพยายามนั้นก็ได้ครับ หรืออีกแง่หนึ่งเลยนะครับ อาจจะมีภาวะซึมเศร้าซ่อนอยู่ ซึ่งอันนี้พบได้บ่อยในผู้สูงอายุนะครับ แต่บางทีมันถูกบดบังด้วยภาพลักษณ์ของผู้ทรงศีลหรือความศรัทธาทางศาสนาที่แสดงออกมา คืออาจจะมีการใช้ศาสนาเป็นเหมือนเหตุผลอันสูงส่ง เพื่อที่จะหาทางยุติความทุกข์ทรมานทั้งทางกาย และทางใจที่ท่านอาจจะแบกรับไว้อยู่ก็ได้ครับ
การที่ท่านอยู่ในสำนักสงฆ์ไม่ได้หมายความว่าจะมีคนคอยดูแล เรื่องคิดความเชื่อหรือสภาพจิตใจเสมอไปหรือคะ
อันนั้นก็เป็นอีกประเด็นที่สำคัญครับ คือการขาดเครือข่ายสนับสนุนทางปัญญาและสังคมที่เข้มแข็งพอ คือแม้ว่าจะอยู่ในชุมชนของนักปฏิบัติธรรมด้วยกันนะครับ แต่ถ้าเกิดมีความคิดที่เริ่มจะสุดโต่งหรือมีความทุกข์ใจอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีใครสังเกตเห็น หรืออาจจะเห็นแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปทักท้วงชี้แนะ ด้วยปัญญาและความเมตตาอย่างถูกต้อง ความเชื่อที่ผิดๆหรือความทุกข์นั้น มันก็อาจจะฝังรากลึกมากขึ้นเรื่อยๆ จนยากที่จะแก้ไขได้ครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ คือการตีความเรื่องเล่าเชิงสัญลักษณ์อย่างผิดพลาด
หมายถึงเรื่องในชาดก
ใช่ครับ เรื่องราวในชาดกเกี่ยวกับการสละชีพของพระโพธิสัตว์อะไรพวกนั้นนะครับ จริง ๆ แล้วมันมีความหมายเชิงอุปมาอุปไมยเพื่อจะสอนคุณธรรมเรื่องความเสียสละขั้นสูงสุด คือการสละกิเลสสละอัตตาตัวตน แต่ถ้าผู้รับสารขาดวิจารณญาณหรือว่าขาดผู้ชี้แนะที่ดีเนี่ยก็อาจจะไปตีความแบบตรงๆตัวเลย แล้วก็นำไปสู่การเลียนแบบเชิงรูปธรรมที่มันผิดเพี้ยนไปอย่างน่าเสียดายมากครับ
โห ฟังดูแล้วเหมือนกับว่ามีหลาย ๆ ปัจจัยเลยนะคะ ที่มาประกอบกันทั้งความเชื่อส่วนตัว สภาพจิตใจในวัยชรา ความรู้สึกโดดเดี่ยวที่อาจจะไม่มีใครรับรู้ หรือแม้แต่การตีความคำสอนผิด ๆ ทั้งหมดเนี้ยมันเหมือนถักทอกันจนนำไปสู่การตัดสินใจที่น่าสลดใจครั้งนี้ เป็นภาพที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิดไว้ตอนแรกมาก ๆ เลยค่ะ ทีนี้มาถึงประเด็นที่อาจจะฟังดูน่ากลัวนิดนึงนะคะ แต่ก็สำคัญอย่างยิ่งเลยในมุมมองของพุทธศาสนา ก็คือแล้วผลของการกระทำแบบนี้ตามหลักแห่งกรรมมันจะเป็นอย่างไรต่อไป โดยเฉพาะสิ่งที่เรียกว่าจิตสุดท้ายก่อนตาย หรือมรณาสันนวิถีที่เชื่อกันว่ามีผลอย่างมากต่อภพภูมิข้างหน้า เรื่องนี้ชวนให้ขบคิดหนักเลยค่ะ
ครับนี่คือประเด็นที่ ถ้ามองตามหลักพุทธธรรมแล้วน่ากังวลอย่างยิ่งเลยครับ แล้วก็ถือว่าเป็นโศกนาฏกรรมที่มันซ้ำซ้อนเข้าไปอีก อย่างที่ได้พูดไปตอนต้นนะครับ ถึงแม้เจตนาเริ่มแรกอาจจะตั้งใจเพื่อการบูชา แต่พอการกระทำนั้นมันตั้งอยู่บนพื้นฐานของโมหะ คือความไม่รู้ความหลงผิดในหลักธรรมอย่างรุนแรงแล้วเนี่ยกรรมนั้นก็ถูกจัดว่าเป็นอกุศลกรรมนะครับคือเป็นกรรมที่ไม่ดีไม่นำมาซึ่งผลที่ดี
แล้วในขณะที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นจริง ๆ สภาพจิตใจของท่านตอนนั้นจะเป็นยังไงคะ
นั่นคือจุดที่น่ากังวลที่สุดเลยครับ คือสภาวะจิตขณะใกล้ตาย หรือ มรณาสันนวิถีลองนึกภาพตามนะครับ ในวินาทีที่เปลวไฟมันแผดเผาร่างกายเนี่ย ความรู้สึกมันจะเป็นยังไง มันคือทุกขเวทนาทางกายที่รุนแรงแสนสาหัสเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้นะครับ แน่นอนว่ามันย่อมเกิดความหวาดกลัว ความทุรนทุราย ความกระสับกระส่าย แล้วก็มีความเป็นไปได้สูงอย่างยิ่งเลยนะครับ ที่จะเกิดโทสะหรือความขุ่นเคือง ความโกรธต่อความเจ็บปวดทรมานที่กำลังเผชิญอยู่ณขณะนั้น
ซึ่งสภาวะจิตที่เป็นอกุศลในวาระสุดท้ายนี่เองที่จะส่งผลต่อภพภูมิข้างหน้า
เต็มไปด้วยความกลัว ความทรมาน ความขุ่นมัว ในวาระสุดท้ายก่อนที่จะสิ้นใจเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นพลังกรรมที่หนักมาก แล้วก็มีความเสี่ยงสูงอย่างยิ่งเลย ที่จะฉุดนำพาดวงจิตนั้นไปสู่ภพภูมิที่ไม่ดี ที่เราเรียกว่าทุกขติภูมิ หรืออบายภูมิ ซึ่งก็คือนรก เปรต อสุรกาย หรือสัตว์เดรัจฉานนะครับ อันนี้ไม่ใช่การตัดสินหรือการลงโทษอะไรนะครับ แต่มันคือผลตามธรรมชาติของเหตุปัจจัย คือกฎแห่งกรรม
อืม
จิตที่เศร้าหมองมันย่อมนำไปสู่ภพภูมิที่เศร้าหมอง ซึ่งผลลัพธ์แบบนี้มันตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับ กับเป้าหมายของผู้ที่ตั้งใจปฏิบัติธรรมเพื่อความพ้นทุกข์หรือเพื่อจะไปสู่สุคติภูมิ
โอ้โห ฟังแล้วยิ่งรู้สึกสลดใจมากขึ้นไปอีกนะคะ มันคือความขัดแย้งที่น่ากลัวจริงๆ การกระทำที่ตั้งใจอยากให้เป็นการบูชาขั้นสูงสุด กลับกลายเป็นการสร้างเหตุปัจจัยที่อาจจะนำไปสู่ภพภูมิที่ต่ำลงไปอีก ช่างเป็นโศกนาฏกรรมที่เกิดจากความเข้าใจผิดที่ส่งผลร้ายแรงเกินกว่าที่เราจะคาดคิดได้จริงๆค่ะ เมื่อเราพอจะเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นแล้วนะคะ จากโศกนาฏกรรมครั้งนี้เนี่ย มีบทเรียนสำคัญอะไรที่เราหรือว่าสังคมชาวพุทธโดยรวมควรจะต้องตระหนัก แล้วก็นำไปปรับปรุงแก้ไขเพื่อป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้นอีกได้บ้างคะ มันเหมือนเป็นสัญญาณเตือนภัยดังๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ นี่คือบทเรียนราคาแพงมากๆนะครับ ที่สังคมพุทธเราต้องหันกลับมาทบทวน แล้วก็เรียนรู้ร่วมกันอย่างจริงจังเลย สิ่งแรกเลยนะครับ แล้วก็สำคัญที่สุดด้วย คือต้องกลับมาย้ำเน้นแก่นธรรมที่ถูกต้อง การเผยแผ่พุทธศาสนาเนี่ยต้องเน้นย้ำหลักการสำคัญสำคัญเช่น ทางสายกลาง หรือมัชฌิมาปฏิปทา การบูชาที่แท้จริงคือปฏิบัติบูชา ไม่ใช่อามิสบูชา แล้วก็หัวใจหลักเลยคือการสร้างสัมมาทิฏฐิหรือความเห็นที่ถูกต้อง ให้เป็นรากฐานที่มั่นคงของศรัทธา ไม่ใช่ศรัทธาแบบงมงาย หรือศรัทธาที่ปราศจากปัญญานะครับ
นอกเหนือจากเรื่องคำสอนแล้ว การดูแลช่วยเหลือกันในชุมชนก็สำคัญมาก
สำคัญมากครับ อันนั้นคือบทบาทของกัลยาณมิตร หรือเพื่อนผู้เกื้อกูลในทางธรรมนะครับ ทั้งครูบาอาจารย์แล้วก็เพื่อนร่วมปฏิบัติธรรมด้วยกัน ต้องเพิ่มความใส่ใจในการสังเกตสัญญาณเตือนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อที่เริ่มจะดูสุดโต่งหรือว่าความทุกข์ทางใจที่อาจจะซ่อนเร้นอยู่ ต้องกล้าที่จะเข้าไปทักท้วง ให้คำแนะนำที่ถูกต้องด้วยหลักการและเหตุผล ควบคู่ไปกับความเมตตา ไม่ใช่ปล่อยปละละเลย หรือกลัวที่จะพูดคุยกันนะครับ และก็อีกประเด็นหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้เลยในยุคปัจจุบันนี้คือ การตระหนักและให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพจิตมากขึ้น
อืมค่ะ จริงด้วยค่ะ
เราต้องยอมรับนะครับว่าปัญหาสุขภาพจิตเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นได้กับทุกคน ไม่ได้เว้นแม้แต่ผู้ปฏิบัติธรรม มันจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องผสานความเข้าใจด้านสุขภาพจิตเข้าไปกับการดูแลในชุมชนสงฆ์ แล้วก็สถานปฏิบัติธรรมต่างๆ ด้วย โดยเฉพาะในกลุ่มผู้สูงอายุที่อาจจะมีความเปราะบางเป็นพิเศษนะครับ เพื่อให้ท่านสามารถเข้าถึงความช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที ก่อนที่ปัญหาจะลุกลามบานปลายไปมากกว่านี้
เป็นประเด็นที่สำคัญมากจริง ๆ ค่ะ สรุปก็คือต้องมีความสมดุลกันนะคะศรัทธาต้องเดินคู่ไปกับปัญญา ชุมชนต้องเข้มแข็งแล้วก็เกื้อกูลกันด้วยความเมตตา และต้องไม่ละเลยมิติของสุขภาพใจด้วย การเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะทำให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นมากเลยค่ะว่า การจุดไฟเผาตนเองเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาเนี่ยแม้จะดูเหมือนว่าเกิดจากพลังศรัทธาที่แรงกล้ามากๆ แต่เมื่อพิจารณาตามหลักธรรมคำสอนแล้ว กลับเป็นการกระทำที่สวนทางกับแก่นแท้ของพุทธศาสนาอย่างสิ้นเชิงเลย อาจจะมีปัจจัยที่ซับซ้อนทางจิตวิทยา ความเชื่อที่อาจจะสุดโต่งไป หรือความเข้าใจผิดต่างๆ เข้ามาเกี่ยวพันด้วย และผลลัพธ์ที่น่ากังวลที่สุดตามหลักกรรม ก็คือมันอาจจะนำไปสู่ผลที่ตรงกันข้ามกับเป้าหมายทางธรรมโดยสิ้นเชิงเลยนะคะ นี่คือโศกนาฏกรรมที่น่าสะเทือนใจ ที่ตอกย้ำให้เห็นถึงอันตรายของศรัทธาที่ปราศจากปัญญา หรือที่เรียกว่ามูลหศรัทธาอย่างแท้จริงเลยค่ะ
ครับและนอกเหนือจากการที่เราต้องกลับมาทบทวนความเข้าใจในหลักธรรมให้ถูกต้องแล้วนะครับ เหตุการณ์นี้ยังทิ้งคำถามสำคัญให้เราได้ขบคิดต่อในวงที่กว้างขึ้นด้วยนะครับว่าสังคมของเราโดยรวมแล้วเนี่ยได้ให้ความสำคัญกับการดูแลเอาใจใส่ผู้สูงอายุ ที่ท่านอาจจะกำลังเผชิญกับความโดดเดี่ยว ความเจ็บป่วยทางกาย หรือความทุกข์ทางใจที่เราอาจจะมองไม่เห็นได้ดีเพียงพอแล้วหรือยังนี่เป็นคำถามที่ผมคิดว่ามันเชื่อมโยงเราทุกคน แล้วก็สะท้อนปัญหาในเชิงโครงสร้างที่อาจจะใหญ่กว่านั้นด้วยครับ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่ทรงพลังแล้วก็ชวนให้เราทุกคนกลับไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ หวังว่าประเด็นต่างๆ ที่เราได้พูดคุยกันในวันนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์แล้วก็ช่วยกระตุ้นให้เกิดการพิจารณาต่อยอดกันต่อไปค่ะสำหรับวันนี้เวลาของการสำรวจเชิงลึกของเราก็หมดลงแล้วนะคะ พบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ